ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนนะคะ วันนี้เราก็มาสำรวจน้ำมาค่ะ ตรงนี้บ้านพ่อแบมค่ะเนี่ย บ้านพ่อแบมนะ น้ำเข้ามานี่ก็นี่ทางค่ะ อุ้ย แล้วเข้าไปดูบ้านพ่อแบมเด้อ เจ้าของบ้านเนี่ยไม่อยู่ค่ะ น้ำมาเนี่ย น้ำมาเพียบเลยดู จะขึ้นแล้ว เคยมาดูมั่งไหมเนี่ย เดี๋ยวจะไปบอกแม่แหลมมาตึกปลา แม่แหลมมันนั่งอยู่แบบใดวะ บ้านพ่อแบม ค่ะ น้ำจะเอาบ้านไปแล้วเด้อ พ่อแบมเอ้ย หิมาเบิ่งเด้อเจ้าน่ะ ผู้ โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ค่ะพี่น้องดู มันจะชุดลงไปนี่ นี่ ยาย ยายเข้าไปได้ไหมวะ โอ้ย ดู น้ำป่า น้ำป่าไหลหลาก ยายบอกว่ามันจะไม่ไปแล้ว โอเคไหม น้ำป่ามาตอนเช้าเลยค่ะ FC ดู ไม่มีใครรู้ว่าน้ำป่ามา เดี๋ยวยายกลับเข้าไปจะบอกแม่แหลมค่ะ ว่าแม่แหลมน้ำมาแล้วเจ้าไปตึกสะดุ้งไป โห ใช่หมดเลยค่ะ นะ เถียงพ่อแบม น้ำก็จะเอาไปแล้ว <laughs> โอ้ ตายแล้วบาดนี้ พ่อแบมเอ้ย เจ้าได้เข้ามาเบิ่งอยู่บ่ นาเจ้านี่แหม เอ้ย เถียงเจ้านี่แหม ผู้ เห็นไหมผู้ FC น้ำมา น้ำป่าไหลหลากค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยงานเนี้ย เข้ามาเนี่ย แม่แหลมอยู่ไหน แม่แหลมมาตึกปลาเด้อ เออ งูแห้วแข้วกิ้งก่ามันก็จะขึ้นต้นไม้เด้ อยู่ในน้ำไม่ได้เด้อ เออ มันต้องก็ขึ้นไปเกี่ยวอยู่ต้นไม้นะงูน่ะ เพราะว่าอยู่ในน้ำไม่ได้ น้ำมันเยอะแล้วเนี่ย เนี่ย ไหลมา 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 ปู๊ พี่น้อง น่ากลัวจังเลย มันจะท่วมทางไหม ปกติก็จะท่วมทางลาดยางนะ งานนี้น่ะ น้ำที่นายายนี่สงสัยเอาข้าวไปเบิดแล้ววะ นี่ปลากำลังขึ้นนะเนี่ย ดูน้ำมาเลยพี่น้องดู น่ากลัวไหมนะ โอ้โห ดูนะ โอ้ อันตรายเด้อ อันตรายเด้อ รู้ไหมว่าเถียงนาเจ้าน่ะ น้ำก็จะเอาไปแล้ว พ่อแบมเอ้ย เอาอีหลีได้ โอ้ ทางนี้ก็ดู มันไม่ได้ละ น้ำเยอะจังเลย ทะเลหมอก โอ้ เห็นไหมพี่น้อง น่ากลัวไหมเนี่ย ข้ามไปนู่นก็นาแม่พี ข้ามไปนู่นนาแม่พี แต่ก็ไปไม่ได้นี่ ถ้าข้ามไปนี่ตอเต่าอย่างเดียวเลยนะ ลึกนะเนี่ย ท่วมหัวยื่นมือนะ ไปผ่าน้ำ น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือเข้าไปขวาง เขาก็บอกในลักษณะแบบนี้นะคะพี่น้อง อีหลี เบิ่ง ให้เบิ่งเลยป่ะ น้ำ เห็นไหม โอ้ มาค่ะ ไม่คิดว่าน้ำเยอะ เยอะมากเลยน้ำเนี่ย โอ้โห โอ้โห นู่นนะ โอ้ เห็นบ่ โอ้ น้ำป่ามา ฝนตกแรงว่ะ มาตึกปลานะ ชาวบ้านกุดบุญไม่รู้ ถ้ารู้นะเขาก็จะมาตึกปลานะ นี่ยังไม่มีใครรู้เลย อีหลีได้ เดี๋ยวยายถ่ายตรงนี้ก็จะไปถ่าย มาถึงตรงนี้เลยก็ น้ำท่วม ถนน ดูโห น้ำเต็มบุงเลย น้ำเข้าบุงให้นา นาหลวงค่ะ เต็มเลยนี่ นู่นนาน้องเจ็ดท่วมหมดเลยดู โอ้โห ปลา ปลา โอ้ ปลาค่อยลงเลยว่ะ อื้อหือ ปลาขะโหลงใหญ่ค่ะ ดู นี่ภูเขาของเราค่ะ นี่ภูเหล็กไฟค่ะเนี่ย นี่ภูเหล็กไฟนะคะ น้ำค่ะ น้ำเข้าบุง เข้านาหลวงค่ะ ตอนนี้น้ำเต็มนาหลวงเลย ไม่เห็นกกข้าวเลยค่ะ ไม่เห็นต้นข้าวนะคะ FC นะ เข้าแล้วค่ะ ตรงนี้นาช่างวาค่ะ ตรงนี้นาช่างวานะเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้นาช่างวา ขึ้นต่อไปนู้นก็นาหลวงของเรา โอ้ย อันตรายมาก นาหลวงของเรา น้ำก็จะเต็มนาหลวงแล้ว ดู ดูน้ำเข้า น้ำหมุนเข้า น้ำหลายแท้ มาตึกปลาแม่ มาตึกปลาแม่
โอ้ มีได้กิโล
มาแต่ชิเลอ
มาแต่ไปส่งหน่อไม้
อ๋อ บ้านคนบุญโพ
เออ หลาย
โอ้ ดู
ก่อนนะเนาะ
โอ้ หลาย มันก็หักออกมาดิน้ำนี่
บ่ มันมีได้หลายมื้อเช้านี่บ่
บ่ นี่มันจะหักออกมา
อย่างละหลายกว่ามื้อ
ว้าย มันสิขึ้นมาอยู่นี่ คันแม่นมันตกอีกมื้อนี้เสร็จเลย ท่วมที่
ท่วมเลยล่ะ หายหาเถอะนะ หาเถอะ
โอ้ ไปบ่ได้ได้
เติมดับ
นั่นละ
มันไปไม่ได้ตลอดใด
เออ บ่
จนงวดเมื่อกี้นี่ไม่ได้ขายยาง
เอ้ย เฮ็ดบ่ออกบ่ อ๋อ บ่มีเนาะ โอเคค่ะ ดูค่ะ ค่ะ พี่น้อง บริเวณ น้ำกำลังเข้าค่ะ แล้วก็มาข้างนี้ด้วยนะ ดูนะ ตรงที่ยายมาเอาหน่อ เอาใบยานางท่วมหมดเลยเนี่ย ตรงนี้ค่ะ ที่ยายมาเอาใบยานางค่ะ ดู น้ำมา ทางลงไม่ได้ค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย